เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชร กรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง พระแสงล้ำค่า ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก เทศบาลเมืองกำแพงเพชร เป็นเมืองมรดกโลก ซึ่งมีโบราณสถานเก่าแก่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอยู่หลายแห่ง หนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวเมืองกำแพงเพชร คือศาลหลักเมืองกำแพงเพชร ศาลหลักเมืองกำแพงเพชร เป็นศาลที่เก่าแก่มานานกว่า 700 ปี เชื่อกันว่าพระเจ้าวรมันหรือเม ผู้เรืองอำนาจเป็นผู้ก่อสร้างขึ้น ทำด้วยศิลาแลงรูปกลม ยาวประมาณ 2 เมตร ฝังโผล่พื้นมาประมาณ 1 เมตร มีรูปเศียรเทพารักษ์อยู่บนยอดศิลาแลง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังคาศาลได้พังลงมา ทับเสาหลักเมือง และเศียรเทพารักษ์ หลังจากนั้นก็อยู่ในสภาพรกร้างมานาน เมื่อปีพุทธศักราช 2472 รองอมาตย์หลวงมนตรีราช หรือหวาน อัยการจังหวัดกำแพงเพชร ได้ริเริ่มสร้างศาลหลักเมืองขึ้นมาใหม่ เป็นศาลาทรงไทย พุทธศักราช 2478 ได้มีผู้ลักตัดเศียรเทพารักษ์ไป หลังจากนั้น หลวงปริวัติวรวิจิตร หรือจันทรเจริญชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้ให้นายฉกาจกุลสุ ปั้นเศียรเทพารักษ์ขึ้นมาใหม่ ด้วยดินจากยอดเขาสูงสุดของเขาหลวง ดินใจกลางโบสถ์เจดีย์เก่าของจังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดสุโขทัย ศรีสัชนาลัย จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดตาก ในปีพุทธศักราช 2526 ศาลเจ้าหลักเมืองมีความชำรุดทรุดโทรมมาก ขาดความเป็นสง่าราศี นายชาววัดสุดลาภา ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรในสมัยนั้น ได้ดำเนินการให้บูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ เป็นอาคารจตุรมุข พร้อมเขตปริมณฑล เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก โดยใช้เงินบริจาคของชาวจังหวัดกำแพงเพชร ในปีพุทธศักราช 2527 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนิน แทนพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ประกอบพิธีเจิมเสาหลักเมือง เมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2527 และมีพิธีเชิญเสาหลักเมือง และเศียรเทพารักษ์ขึ้นศาล เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรถูกกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์จนทำให้ประชาชนทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดที่เดินทางผ่านไปมาจำนวนมากให้ความเคารพศรัทธา นอกจากนี้แล้วชาวเมืองกำแพงเพชรยังมีความเชื่ออีกว่าเทพารักษ์ผู้เปี่ยมด้วยบุญบารมีที่สถิตอยู่ณศาลเจ้าหลักเมืองแห่งนี้ได้อำนวยพรปกปักรักษาชาวเมืองกำแพงเพชรให้อยู่อย่างสงบร่มเย็นพ้นจากภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆจากการที่มีประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาจำนวนมากมากราบไหว้ขอพรปิดทองเสาหลักเมืองรวมถึงการสรงน้ำเสาหลักเมืองในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีทำให้เสาหลักเมืองมีสภาพทรุดโทรมลง จนในปีพุทธศักราช 2550 นายเกียรติชัย เตียรณศักดิ์กุล นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชรผู้ปกครองศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรในช่วงเวลานั้นได้ดำเนินการประสานกรมศิลปากรทำการบูรณะเสาหลักเมืองต้นเดิมและจัดสร้างเสาหลักเมืองจำลองขึ้นมาใหม่โดยทำจากไม้สักทองมีขนาดความสูงจากพื้นถึงยอดเสา 2 เมตร 29 เซนติเมตร ความกว้างของฐานขนาด 64 เซนติเมตรและผ่านการทำพิธีจากกรมศิลปากรมาวางไว้ให้ประชาชนได้สักการะบูชาปิดทองและสรงน้ำส่วนเสาหลักเมืองต้นเดิมและรูปเคารพของเจ้าหมื่นขุนศรีวรจักรหรือเจ้าพ่อหลักเมืองได้ตกแต่งโดยช่างสิบหมู่และเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี โดยในปีพุทธศักราช 2556 หลังคาศาลเกิดรอยรั่วทำให้มีน้ำไหลลงมายังเสาหลักเมืองทำให้เกิดการชำรุดเสื่อมโทรมเป็นอย่างมากทางคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร จึงมีมติให้ทำการบูรณะซ่อมแซมศาลตลอดจนทำการลงรักปิดทองเสาหลักเมืองและเศียรเจ้าหมื่นศรีวรจักรขึ้นมาใหม่อีกครั้งเพื่อให้เป็นสีสง่าแก่เมืองกำแพงเพชรพร้อมทั้งได้จัดสร้างศาลาสักการะเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งหลังโดยใช้เงินจากพ่อค้าประชาชนร่วมกันบริจาคเพื่อสร้างในครั้งนี้ ด้านอาคารสถานที่และสภาพภูมิทัศน์ Building and Landscape สภาพภูมิทัศน์ของศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอกมีความสวยงามสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยอาทิเช่น 1. ซุ้มประตูเป็นที่สังเกตเห็นได้ง่ายเพื่อให้ประชาชนที่เข้ามาสักการะศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรไม่ว่าจะเป็นคนกำแพงเพชรหรือคนต่างจังหวัดก็เข้ามาได้สะดวกและบริเวณที่ให้สักการะด้านหน้า 2. มีการจัดสวนหย่อมและที่นั่งบริเวณโดยรอบศาลหลักเมือง เพื่อให้ประชาชนที่มาสักการะศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรได้นั่งพักผ่อนในยามเหนื่อยล้า เวลาเดินทางมาไกลๆ โดยได้จัดที่นั่งไว้รองรับประชาชนอย่างพอเพียง 3. มีวีดิทัศน์ฉายประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรให้แก่ผู้ที่มาสักการะขอพร 4. มีลานจอดรถบริเวณรอบอาคารศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร มีบริเวณลานจอดรถกว้างขวาง และทำเครื่องหมายช่องสำหรับจอดรถอย่างชัดเจน ให้รถสามารถเข้ามาจอดได้อย่างสะดวก เพียงพอต่อประชาชนที่มาสักการะศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรในแต่ละวัน 3. มีเตาเผากระดาษสำหรับเผากระดาษเงินกระดาษทอง 6. มีทางลาดและลานจอดรถไว้อำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ อาคารศาลเจ้าและอาคารประกอบ Building Pillar Shrine and Other Building อาคารศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรและอาคารประกอบของศาลจะมีลักษณะที่ดีดังนี้ 1. อาคารศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรมีลักษณะโปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก และมีแสงสว่างเพียงพอต่อการมองเห็น เนื่องจากเป็นอาคารที่มีประตูทั้ง4ด้าน ที่เรียกว่าอาคารจตุรมุข ประชาชนที่เดินทางเข้ามาสักการะ สามารถมองเห็นหลักเมืองได้ในทุกด้าน 2. ศาลานั่งพักทรงไทย เป็นอาคารประกอบภายนอก และเป็นอาคารที่ได้มาตรฐาน มีจำนวน2หลัง มีการจัดสวนหย่อม มีต้นไม้หลากหลายชนิด ทั้งไม้ยืนต้น สำหรับให้ร่มเงา ไม้ดอกไม้ประดับ สำหรับพักสายตาผ่อนคลาย เมื่อนั่งพัก หรือเดินชมสถานที่โดยรอบ มีความร่มรื่นสวยงาม 3. ศาลาจำหน่ายเครื่องสักการะ เป็นศาลาเพื่ออำนวยความสะดวก ให้แก่ผู้มาสักการะขอพร ภายในศาลามีการจำหน่ายเครื่องสักการะ คือดอกไม้ ธูปเทียน ทองคำเปลว น้ำมันเติมตะเกียง มีราคาชุดละ 20 บาท อีกทั้งยังมีเครื่องสักการะอื่นๆ ตระเตรียมไว้หลากหลายชนิด จะมีป้ายบอกราคาไว้ให้ผู้สักการะได้ทราบ 4. ศาลาดวงเมือง ซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานของเสาหลักเมืองจำลอง สำหรับให้ผู้ที่มาสักการะสามารถปิดทองที่องค์หลักเมืองจำลอง แทนการปิดทองจากหลักเมืององค์จริง เพื่อเป็นการรักษาสภาพของหลักเมืององค์จริง ไม่ให้เกิดความชำรุดทรุดโทรม 5. อุปกรณ์ป้องกันและระงับเหตุอัคคีภัย อาทิเช่น เครื่องตัดไฟ ถังดับเพลิง ติดตั้งในที่ที่เห็นได้ง่าย และสามารถนำมาใช้ได้อย่างสะดวกทันเวลา เพื่อเตรียมความพร้อมในกรณีมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น 6. ห้องเก็บอุปกรณ์ เป็นสถานที่สำหรับเก็บอุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆ ของเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลความเรียบร้อยของศาลเจ้าหลักเมือง ภายในห้องมีตู้ควบคุมระบบไฟฟ้า และระบบกล้องวงจรปิดของศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร 7. มีกล่องแสดงความคิดเห็นของประชาชนที่มาสักการะศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร สามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาขึ้น 8. มีบริการอินเทอร์เน็ตกับ Wi-Fi ฟรีสำหรับผู้ที่มาสักการะศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร 9. มีบริการน้ำดื่มฟรีสำหรับผู้ที่มาสักการะศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร 10. มีระบบกล้อง CCTV เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของผู้ที่มาสักการะศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร 11. มีบอร์ดประชาสัมพันธ์ เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารด้านการเงินรายรับรายจ่าย และกิจกรรมต่างๆ ไว้ให้ประชาชนได้รับทราบทุกเดือน 12. ห้องน้ำศาลเจ้ามีจำนวน1อาคาร แยกเป็น3ส่วนคือ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ในส่วนห้องน้ำสำหรับผู้พิการมีจำนวน1ห้อง ซึ่งสถานที่บริการมีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ โดยจัดเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดประจำตลอดทั้งวัน ซึ่งได้เข้ารับการตรวจประเมินเป็นห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะอีกด้วย 13. ตู้คีออสมีไว้บริการประชาชนเพื่อชมภาพและฟังประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร ประชาชนผู้มาสักการะได้ร่วมพิธีบวงสรวงศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรประจำปี และส่งน้ำปิดทองเสาหลักเมืองจำลอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ประดิษฐานอยู่ในบริเวณศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ประชาชนผู้ที่ได้บนบานศาลกล่าวขอพรต่างๆ ต่อศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร ได้นำเครื่องสักการะมาทำพิธีแก้บน เมื่อได้ประสบความสมหวังอย่างที่ตั้งใจไว้ ในแต่ละวันมีประชาชนผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาจากสถานที่ต่างๆ เดินทางเข้ามาสักการะขอพรต่อศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรเป็นจำนวนมาก ศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรมีเครื่องเสี่ยงทายให้แก่ประชาชนทั่วไป เช่นการเสี่ยงเซียมซี พร้อมใบเซียมซี เพื่อตรวจดูดวงชะตา ส่วนในเทศกาลที่สำคัญต่างๆ เช่นปีใหม่ ตรุษจีน มีประชาชนเข้ามาสักการะศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร เพื่อขอพรให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง ด้านการบริหารงาน Administration การบริหารงานของศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร มีการแต่งตั้งบุคลากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถในการบริหารงานด้านต่างๆ และมีจิตอาสา เข้ามาร่วมบริหารจัดการ เป็นคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร ประกอบด้วย 1. ผู้จัดการปกครองศาลเจ้าได้แก่ นายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร 2. คณะผู้ตรวจราสอดส่องดูแลศาลเจ้าได้แก่ นายนพดลตันเจริญสุขจิต บริษัทกำแพงเพชรอบพืชและไซโลจำกัด นายธำรงอัศวสุธีรกุล ห้างหุ้นส่วนจำกัดสามเพชร นายอัมพรประยูนวงศ์ ห้างหุ้นส่วนจำกัดนิกซ์แลนด์เทรดดิ้ง นายกนกศักดิ์รามบุตร ข้าราชการบำนาญ นางสศิธรสิริพงษ์ รองปลัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร โดยมีการออกบัตรและใช้บัตรประจำตัวผู้จัดการปกครองศาลเจ้า ผู้ตรวจราสอดส่องศาลเจ้าไว้สำหรับแสดงตน ซึ่งในห้วงระยะเวลาของการประเมิน ผู้จัดการปกครองศาลเจ้า และผู้ตรวจราสอดส่องศาลเจ้า ไม่ถูกจังหวัดหรืออำเภอ ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีร้องเรียน หรือกรณีอันเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ การเงินของศาลเจ้า Shrine Finance เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ในนามผู้ปกครองศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร ได้มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เป็นประจำทุกเดือน พร้อมทั้งปิดประกาศบัญชีรายรับรายจ่าย ในบริเวณที่มองเห็นชัดเจน และรายงานบัญชีรับจ่าย ให้อำเภอทราบเป็นประจำทุกเดือน ในส่วนของการเก็บรักษาเงินรายได้ของศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรนั้น ได้นำไปฝากเก็บรักษาไว้ที่กรมการปกครองตามระเบียบ ทรัพย์สินของศาลเจ้า The Property of the Shrine เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ในนามผู้ปกครองศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร มีการจัดทำบัญชีทรัพย์สินของศาลเจ้าไว้อย่างครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน มีการเข้มงวดกวดขัน ควบคุมดูแลทรัพย์สินของศาลเจ้า ไม่ให้ผู้ใดมาบุกรุกที่ดิน อาคาร หรือมาหาประโยชน์ ด้วยวิธีการต่างๆ ภายในอาคารศาลเจ้า และบริเวณศาลเจ้า ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ศาลเจ้าได้ นอกจากนี้ยังได้ประเมินราคาทรัพย์สินของศาลเจ้าไว้ทุกประเภท รวมถึงมีการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินของศาลเจ้า ตามหลักเกณฑ์ และหนังสือสั่งการกำหนด และรายงานบัญชีทรัพย์สิน และราคาประเมินให้อำเภอทราบทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง การบริหารกิจการทั่วไปของศาลเจ้า General Administration of the Shrine เทศบาลเมืองกำแพงเพชรมีการปิดประกาศหนังสือแต่งตั้งผู้จัดการปกครองศาลเจ้า ผู้ตรวจตราสอดส่องศาลเจ้าไว้ในบริเวณที่มองเห็นชัดเจนและจัดให้มีป้ายแสดงต่างๆดังนี้ ป้ายแสดงเวลาเปิดปิดการเข้าสักการะศาลเจ้าแสดงราคาจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนน้ำมันวัตถุมงคล ป้ายแสดงลำดับขั้นตอนการกราบไหว้หรือมีเจ้าหน้าที่บอกลำดับขั้นตอนการกราบไหว้แสดงสำเนาโฉนดที่ดินหรือเอกสารสิทธิที่ดินของศาลเจ้าอย่างชัดเจน มีป้ายชื่อหรือสัญลักษณ์แสดงตนของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ประจำศาลเจ้าพร้อมกันนี้ได้รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับศาลเจ้าหรือบริเวณใกล้เคียงที่อาจส่งผลกระทบกับศาลเจ้าเช่นเหตุอัคคีภัยเหตุข้อพิพาทด้วยเรื่องศาลเจ้าเหตุลักขโมยชิงทรัพย์ต่างๆโดยใช้กล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้เป็นหลักฐาน ด้านการพัฒนาและการช่วยเหลือสาธารณกุศล Development and Public Charity นอกจากการบริหารจัดการศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรตามหน้าที่แล้ว เทศบาลเมืองกำแพงเพชรในนามของผู้จัดการปกครองศาลเจ้า มีการให้ความช่วยเหลือสาธารณกุศลต่างๆ เช่นการมอบทุนช่วยเหลือเด็กที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ ช่วยเหลือผู้ที่ถูกวาตภัย หรือภัยจากธรรมชาติ รวมถึงโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ซึ่งเกิดจากความคิดของผู้จัดการปกครองศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร ในส่วนของการให้บริการด้านอื่นๆ มีบริการสัญญาณการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย หรือ Wi-Fi ฟรี บริการน้ำดื่มฟรี และฉายวีดิทัศน์ประวัติความเป็นมาของศาลหลักเมืองกำแพงเพชร เพื่อให้ประชาชนได้ทราบ นอกจากนี้ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ได้ทำที่จอดรถเพิ่มเติม ไว้บริการประชาชนที่เข้ามาสักการะศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรเป็นจำนวนมาก พร้อมสร้างเตาเผากระดาษเงินกระดาษทอง เพื่อรองรับเทศกาลตรุษจีนที่มีขึ้นทุกปีไว้อีกด้วย นายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร ในนามผู้จัดการปกครองศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชร และคณะกรรมการศาลเจ้า ได้จัดตั้งศูนย์บริการข้อมูลการท่องเที่ยวเทศบาลเมืองกำแพงเพชร เปิดให้บริการรถรางนำเที่ยว มีอยู่2เส้นทางคือ 1. เส้นทางบุญไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ 2. เส้นทางเล่าเรื่องชมเมืองชากังราว โดยทั้งสองเส้นทางนั้นมีศาลเจ้าหลักเมืองกำแพงเพชรเป็นจุดแรก และเป็นเส้นทางหลักที่นักท่องเที่ยวต้องจอดสักการะกราบไหว้และขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของชาวเมืองกำแพงเพชร Pride of กำแพงเพชร City Pride 1. ได้รับรางวัลชนะเลิศศาลเจ้าบริหารงานดีเด่นระดับจังหวัดเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่มีการประกวดจนถึงปัจจุบัน 2. ได้รับรางวัลชนะเลิศศาลเจ้าบริหารงานดีเด่นระดับประเทศ ประเภทศาลเจ้าขนาดเล็กเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่มีการประกวดจนถึงปัจจุบัน